สนับสนุนโดย Nokia 2 SIM Plus สลับง่ายหลายซิมรวมทุกฟังก์ชันในเครื่องเดียว วันนี้ HeyWeGo พาบินลัดฟ้าข้ามไปยังดินแดนแห่งมนต์เสน่ห์ชวนหลงไหลและน่าไปสัมผัสอีกประเทศหนึ่ง นั่นก็คือสาธารณรัฐประชาชนจีน ประเทศใหญ่เป็นอันดับ2ของโลก ตั้งอยู่บริเวณเอเชียตะวันออก ซึ่งในครั้งนี้ทาง HeyWeGo ได้เดินทางไปในช่วงเดือนกรกฎาคมของปี ก็อยู่ในช่วงสภาพอากาศที่ค่อนข้างร้อนอบอ้าว และเราเลือกที่จะ landing ลงที่เมืองปักกิ่งเมืองหลวงของประเทศจีน ซึ่งมีความโดดเด่นด้านสถาปัตยกรรมวัฒนธรรมอาคารและสถานที่ท่องเที่ยว ที่ขึ้นชื่อซึ่งติดอันดับ top 10 ของโลกกันเลย แต่สิ่งแรกที่นักท่องเที่ยวอย่างเราเราควรทราบไว้ก็คือ ในเรื่องของค่าเงินของประเทศจีนกัน เพราะว่าถือเป็นสิ่งสำคัญสำหรับนักช็อปชาวไทยอย่างพวกเรากันเลยนะ ค่าเงินของจีนเขาเรียกกันว่าหยวน 1 หยวนเท่ากับ 5 บาทไทย แต่อัตราเงินตราแลกเปลี่ยนก็จะอยู่ระหว่าง 5-6 บาทประมาณนี้แหละค่ะ แต่เมื่อคุณถึงปักกิ่งขอบอกว่าค่าเงินหยวนเนี่ยไม่หยวนเหมือนชื่อกันเลยนะคะ
วินาทีแรกที่ก้าวเท้าถึงกรุงปักกิ่ง ก็สัมผัสได้ถึงความสวยงามและยิ่งใหญ่ของสนามบินนานาชาติปักกิ่ง บอกได้คำเดียวเลยครับว่าประทับใจมากๆ นอกจากนี้ถนนสายปักกิ่งที่ผมได้สัมผัสและมองเห็นระหว่างที่จะเดินทางไปยังจัตุรัสเทียนอันเหมินช่างบ่งบอกถึงวิถีชีวิตของชาวปักกิ่งได้อย่างลงตัว
คุณผู้ชมครับด้านหลังของผมนี่คือจัตุรัสเทียนอันเหมินคนเยอะมากนะครับแล้วก็ด้านหลังซ้ายมืออีกเหมือนกันก็เป็นที่เก็บศพของประธานเหมาเจ๋อตุงวีรบุรุษของคนจีนคนมากันตั้งแต่เช้านะครับเพื่อที่จะมาคารวะของท่านประธานเหมาเช้ายันเย็นคนเยอะมากครับเดี๋ยวเราตามไปดูกันฮะ
และในตอนนี้ผมได้พาคุณผู้ชมมาชมความยิ่งใหญ่ของจัตุรัสใจกลางเมืองที่ใหญ่ที่สุดในโลก ถือเป็นสัญลักษณ์ของประเทศจีน ซึ่งบริเวณนี้ยังเป็นสถานที่จัดงานพิธีเฉลิมฉลองโอกาสพิเศษต่างๆ ทั้งยังเป็นหอที่ระลึกถึงท่านประธานเหมาเจ๋อตุงอีกด้วยครับ และเมื่อผมได้สัมผัสถึงบรรยากาศบริเวณด้านในของจัตุรัสใจกลางเมืองที่ใหญ่ที่สุดในโลก ก็ได้เห็นความงดงามของสถาปัตยกรรมอันยิ่งใหญ่ จนรู้สึกได้เลยนะครับว่าทำไมประชาชนชาวปักกิ่งจึงมักจะมาแสดงความเคารพและเยี่ยมชมที่นี่กันนัก
พูดนะครับเราเพิ่งผ่านประตูอู้เหมินซึ่งถือว่าเป็นประตูที่กั้นระหว่าง ส่วนของพระราชวังชั้นนอก และก็พระราชวังชั้นในซึ่งตอนนี้จะพาท่านผู้ชมเนี่ยเข้าไปดูในส่วนของพระราชวังชั้นในครับนะเป็นที่ประทับของฮ่องเต้หรือองค์จักรพรรดิหลายราชวงศ์ของจีนไม่ว่าจะเป็นราชวงศ์หมิงและก็ราชวงศ์ชิงครับเดี๋ยวเชิญมาดูครับ คุณผู้ชมครับในขณะนี้นะครับอากาศที่ปักกิ่งเป็นช่วงที่ร้อนมากกลางปีนะครับอุณหภูมิตั้งแต่ 33 ถึง 35 องศาเซลเซียสไม่มีแดดครับแต่อากาศอบอ้าวมากร้อนจริงๆนะครับนะฮะก็เจออันนี้ครับพัดเจอปุ๊บซื้อมาเลยฮะเพราะว่าคลายร้อนได้ดีมาก ถ้าคุณผู้ชมเคยดูภาพยนตร์เรื่อง The Last Emperor นะครับ เป็นชีวิตประวัติขององค์จักรพรรดิปูยีจักรพรรดิองค์สุดท้าย ของ จีนนะฮะราชวงศ์ชิงนะครับนะ ฉากอันกว้างใหญ่ตอนที่ปูยีขึ้นครองราชย์ตอนนั้นอายุแค่3 ขวบนะครับนะเหล่าบรรดา ข้าราชการขุนนางนะครับนายทหารนะฮะล้วนแล้วแต่มาเข้าเฝ้าเพื่อที่จะมาร่วมนะครับในพิธีนะครับในการขึ้นครองราชย์ของปูยีนะฮะถ้าเกิดจำฉากนั้นได้ยิ่งใหญ่มาก ตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ด้านหน้าพระตำหนักที่ว่าการขององค์ฮ่องเต้เป็นไงบ้างครับผมนะฮะพามาดูถึงลวดลายสถาปัตยกรรมของจีนนะครับการลงสีลวดลายการแกะสลักในส่วนต่างๆบริเวณด้านหน้าแล้วก็รอบพระตำหนักหลังนี้สำคัญมากครับเพราะเป็นที่ฮ่องเต้ทุกพระองค์ต้องมาว่าราชการที่พระตำหนักแห่งนี้ครับ
我停下了脚步，看着你可爱又美丽的背影，希望好运就此降临。Yeah, yeah，听着我最喜欢的 CD，终于我鼓起了勇气，把我的爱意向你说明。
คุณผู้ชมครับในตอนนี้เราอยู่ที่ด้านหน้าของพระตำหนักใหญ่ เป็นพระตำหนักฝ่ายในเป็นที่ประทับของฮ่องเต้ และที่สำคัญนะครับยังเป็นที่พระองค์ท่านออกมาว่าราชการทรงงานด้วยนะครับแล้วก็ยังมีที่ประทับมีบัลลังก์นักท่องเที่ยวเกือบทุกคนครับนะถ้าเกิดเข้ามาด้านในแล้วนะฮะต้องเข้ามาดูแล้วก็แวะถ่ายรูปกลับเป็นที่ระลึก
ช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสความยิ่งใหญ่และสวยงามของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวจีนและนักท่องเที่ยวต่างหลั่งไหลมาเยี่ยมชมกันกับอุทยานหอบูชาฟ้าเทียนฐาน